รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วกับรอบ semi-final ของภาคเหนือ
มโหรีวิถีทองครับ
และผู้ที่ได้ไปต่อก็คือมโหรีวิถีทอง ในวันนี้มาลุ้นกันต่อนะครับว่าใครจะได้เป็นที่หนึ่งของภาคใต้
เธอไปร้องแบบของเก่า ทีนี้มันจะเอาไงอ่ะ มันกลายเป็นสองเพลง
ชิโนสุเกะ
เป็นเพลงนักรบเนี่ยมันต้องมีกำลังมีพลังที่กระชับกว่านี้
แคนบ้านทำเนียบ
คือถ้าร้องแบบเธอเนี่ย วันเดียวก็ป่วยละ
ไทยทำ
ถ้าจะเล่นของยากก็ต้องทำให้ได้ด้วยนะ ครับ เข้าใจป่ะ
บรรเจิดพาราไดซ์ ใครจะอยู่ใครจะไปวันนี้รู้กัน
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่นี่ สวัสดีผู้ชมทางบ้าน และก็สวัสดีสายเลือดใหม่คนพันบาวทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ BaoYoungBlood ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตในรอบ semi-final ครับ และตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินทางมาถึงรอบ semi-final แล้วนะครับ และในรอบนี้ก็มีวงที่ผ่านเข้ามาทั้งหมด ยี่สิบ วง รวมทั้งหมด ห้า ภาค อีสาน เหนือ ใต้ กลาง และกรุงเทพครับ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราก็ได้วงอันดับหนึ่งจากทางภาคเหนือไปเรียบร้อยแล้ว และในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ สาม แล้วนะครับ ที่เราจะหาวงที่ดีที่สุดของภาคใต้เข้าสู่รอบ final ต่อไปเลยครับ และตอนนี้คณะกรรมการของเราก็พร้อมแล้ว ไปพบกับพี่เขียวคาราบาว พี่แมวจิรศักดิ์ปานพุ่ม และพี่พลพลพลก้องแสงครับ เอาละครับตอนนี้ไปชมกติกาและเงินรางวัลของ BaoYoungBlood ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตกันก่อนครับ
และสำหรับกติกาในรอบ semi-final เราจะทำการแข่งขันสัปดาห์ละหนึ่งภาค โดยแต่ละภาคจะมี สี่ วง ซึ่งสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ของภาคใต้ และวงใดที่จะได้คะแนนสูงสุดจากคณะกรรมการ วงนั้นจะได้ผ่านเข้าสู่รอบ final ทันที
ในส่วนของเงินรางวัลสำหรับรางวัลชนะเลิศจำนวนหนึ่งรางวัลจะได้รับทุนการศึกษา หนึ่งแสน บาทพร้อมโล่เกียรติยศจากมูลนิธิคาราบาว นอกจากนี้สุดยอดวงดนตรีสายเลือดใหม่คนพันบาวทั้งห้าวงที่ผ่านเข้าสู่รอบ final จะได้สัมผัสประสบการณ์ทางดนตรีที่สำคัญได้ร่วมเล่นคอนเสิร์ตการกุศลกับพี่ๆวงคาราบาว
และนี่เลยครับคือกติกาและเงินรางวัลทั้งหมดในรายการ วันนี้ภาคใต้แข่งกัน สี่ วง วงไหนครับจะได้คะแนนสูงสุดจากกรรมการ และก็จะได้เข้ารอบไปสู่รอบ final เพียงวงเดียวเท่านั้นนะครับ วงแรกในวันนี้ขอเป็นตัวแทนของเยาวชน สื่อความหมายของเพลงนี้กับคนไทยทุกๆคนที่ได้รับชมครับ พบกับวงชินโนสุเกะครับ
จึงมาเป็น วันนี้พกพเนจร
สวัสดีค่ะ พวกเราชินโนสุเกะมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นตัวแทนภาคใต้ค่ะ บอกเลยว่าดีใจมากๆค่ะที่ได้เจอพี่ๆคาราบาวค่ะ พี่ๆเนี่ยลงมาสอนพวกเราเนี่ยอย่างเป็นกันเองมากนะคะ แล้วก็ไม่เคยที่จะหวงวิชาเลยนะคะ ปล่อยเต็มแม็กมาให้พวกเราเลยนะคะ
คือนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ คือคนไทย
เธอไปร้องแบบของเก่าแต่ทำนองที่เธอแต่งใหม่มันเป็นคู่ขัดแย้งกับเมโลดี้เก่าที่ร้องเดิมที่พี่เคยร้องไว้ ทีนี้มันจะเอาไงอ่ะมันกลายเป็นสองเพลง
เปลี่ยนร้องหรือว่าเปลี่ยนแนวดนตรียังไงเนี่ยมันง่ายกว่าในเวลาอันสั้นๆที่น้องๆมีที่ต้องไปปรับ
ถ้าจะปรับร้องที่ร้องดีกว่าเพราะปรับแค่คนเดียว
ที่ร้อง ค่ะ
สำหรับสิ่งที่พี่ๆบอกนะคะ พวกเราก็จะนำมาปรับข้อบกพร่องที่พวกเรามีนะคะนำมาสร้างโชว์เนี่ยให้มันดูสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นค่ะ
เอาละครับ วงแรกจากภาคใต้พบกับชินโนสุเกะ
คือนักสู้ผู้ยิ่ง ใหญ่ คือคนไทยผู้ยิ่งยง คือลูกหลานตั้งมั่นเจตจำนง สืบทอดเจตนา สวัสดีค่ะ ครับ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  ยังไงวัยรุ่น ตะวันแดงสลับแสงจันทร์ส่อง เขาเฝ้ามองไปรอบทิศ มีอาจมีสิ่งมีชีวิต และรอดหูรอดตา เพื่อปกปักอธิปไตยปกป้องพี่น้องให้อยู่เย็น กองหน้าลาดตะเวนกองหลังจะตีฝ่า ยังไง คือนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ คือคนไทยผู้ยิ่งยง คือลูกหลานตั้งมั่นเจตจำนงสืบทอดเจตนา เหนื่อยกายที่ยิ่งฝ่า เหนื่อยใจ ที่ยิ่งฝืนปกป้องพื้นดินให้ยั่งยืนเชกเชบรรพชนไทย ดัด ดัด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  Come on, come on. What you hands up, hands up. Yeah, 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 yeah. จุดประกายให้เกิดแรงดลใจถึงไม่ได้ต้องอดข้าวกลยุทธ์สุดยอดแพรวพราวตำราพิชัยสงครามมีคนน้อยร้อยรวมเป็นปึกคอยนึกคิดทำการใหญ่ กู้ชาติให้เป็นไทยสร้างแคว้นแดนสยามคือนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่คือคนไทยผู้ยิ่งยงคือลูกหลานตั้งมั่นเจตนงสืบทอดเจตนาเหนื่อยกายจะยิ่งฝ่าเหนื่อยใจจะยิ่งฝืนปกป้องพื้นดินให้ยั่งยืนเช่น บรรพชนไทยคือนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่คือคนไทยผู้ยิ่งยง คือลูกหลานตั้งมั่นเจตจำนงสืบทอดเจตนา เหนื่อยกายจะยิ่งฝ่า เหนื่อยใจ จะยิ่งฝืน ปกป้องพื้นดินให้ยั่งยืน เชกเชก บรรพชนไทย ยังไงวัยรุ่นนะ Come in, come in, come in. สู้หน่อยสู้หน่อย คือนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ คือคนไทยผู้ยิ่งยง คือลูกหลานตั้งมั่นเจตจำนงสืบทอดเจตนา เหนื่อยกายจะยิ่งฝ่า เหนื่อยใจ จะยิ่งฝืน ปกป้องพื้นดินให้ยั่งยืน เชกเชน นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ เย้ เย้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  ขอบคุณค่ะ
โอ้โห โอ้ย สุดยอด โอ้โห สมแล้วนะครับที่ถูกเลือกเข้ามาในรอบ semi-final คุณเล่นมาได้ได้สุดมาก ๆ เลยอะอยากรู้ความรู้สึกข้างในตอนนี้เป็นไง
ทีแรกอยู่ข้างล่างเวที ตื่นเต้นและกดดันมากค่ะ
อืม
แต่เราก็รู้ว่าเราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
ครับ
เพื่อคนดูและวันนี้หนูเห็นรอยยิ้มของทุกคนแล้วค่ะ
ไม่ธรรมดาทั้งวง แต่ผมอยากจะรู้ว่าคณะกรรมการคิดยังไง พี่แมวครับ
<laughs> วงนี้ผมว่าเท่าที่ผมดูมาเป็นวงที่ทำให้ผมรู้สึกอยากจะเต้นมากที่สุดเลยเมื่อสักครู่เนี่ยฮะมีความรู้สึกว่ามันลืมทฤษฎีลืมความจำเป็นทาง เรื่องราวดนตรีอะไรต่างๆมันเหลือแค่ความสนุกอย่างเดียว สัมผัสได้ว่าพวกเขาคือเทคโนร็อกที่ชัดเจนมาก
พี่พลพลครับ อยากจะลุกขึ้นมาเต้นด้วยไหมครับเมื่อกี้
เมื่อกี้นั่งดูยังหอบเลยนะฮะ
ครับ
หอบแทน เหนื่อยเหนื่อยรู้ว่าใช้พลังเต็มร้อยเลยนะครับเมื่อกี้แล้วก็ได้ดูการเล่นที่มีความสุขแบบนี้นะครับ เยี่ยมครับ
โอ้โห พี่เขียวครับ
โอ้โห ชินโนสุเกะวันนี้ มามาเต็มมากเลยนะครับ ทำได้ดีลูก ทำให้ลืม ต้นฉบับไปเลยอะ่ะวันนี้เรามาแบบหลากหลายลีลาและโชว์ความสามารถของนักดนตรีแต่ละคน
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดครับ
ขอบคุณกรรมการทั้ง สาม ท่านด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งวงที่น่าจับตามองว่าวงนี้จะเข้าสู่รอบ final ได้หรือไม่ แต่อย่าลืมนะครับว่าเราจะประกาศผลกันท้ายรายการชิโนสุเกะขอให้โชคดีครับ เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับช่วงหน้าพบกับวงที่ สอง ของภาคใต้กับวงแข่งบ้านทำเนียบ จะมากับเพลงอะไรจากคาราบาวนั้น อดใจรอสักครู่กับ BaoYoungBlood ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตในรอบ semi-final ครับ
โครงการดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตโดยมูลนิธิคาราบาว สนับสนุนโดยเครื่องดื่มคาราบาวแดง
ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิต